ส่งงานครับ Civic ES นะฮะ เครื่อง K24 นะครับ คันนี้ remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะครับ ก็เป็น K24A2 นะฮะ คันนี้เป็นลิ้นไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งไงนะฮะ Civic ES เครื่อง K24 นะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะครับ Civic ES K24 A2 เกียร์ออโต้ครับ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ